เลื่อนคอนนนท์ ธนนท์ที่ออสเตรเลีย วีซ่าไม่ผ่านไม่เชื่อเป็นศิลปิน เพจ Facebook Mass of Event ออกมาประกาศเลื่อนคอนเสิร์ตนักร้องหนุ่มนนท์ ธนนท์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 2 กันยายน 2565 ที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย โดยระบุว่าประกาศเรื่องการเลื่อนคอนเสิร์ตนนท์ ธนนท์ออสเตรเลียทัวร์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 2 กันยายนนี้ เนื่องจากติดปัญหาการดำเนินการเรื่องวีซ่า ทางผู้จัดจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนงานคอนเสิร์ตนี้ออกไป โดยต้องเช็คคิวงานของศิลปินและปัจจัยอื่นๆ จึงจะสามารถกำหนดวันงานได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามทางผู้จัดขอทำการคืนค่าบัตรให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยวิธีดังต่อไปนี้ 1. ผู้ที่ซื้อบัตรผ่านทาง Line Official เราจะโอนเงินคืนให้ ขั้นตอนการคืนเงินจะแจ้งทาง Line Official อีกครั้ง 2. ผู้ที่ซื้อบัตรทางร้านตลาดไทยเสบียงทองอำไพให้นำบัตรมาคืน พร้อมรับเงินสดคืนได้ทันที ทีมงาน Mass of Event และผู้จัดทางซิดนีย์และบริสเบนได้ทำตามกระบวนการและยื่นเอกสารอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ซึ่งกับผลที่ออกมาทำให้ผู้จัดรู้สึกผิดหวัง และเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถสร้างความสุขให้กับทุกคนในครั้งนี้ได้ อีกทั้งเหตุการณ์ครั้งนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของทางผู้จัดจริงๆ จึงเรียนมาเพื่อทราบและขออภัยผู้สนับสนุนทุกท่านอย่างสูงสุดมาณที่นี้ ทางทีมงานต้องกราบขออภัยอย่างสูงสุดต่อเพื่อนๆสปอนเซอร์แฟนคลับของนนท์ ธนนท์และต้องขออภัยตัวน้องนนท์เองเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถทำให้งานครั้งนี้เกิดขึ้นได้ตามกำหนดการ ส่วนใครที่อยากถือสิทธิ์ไว้เราขอคืนเงินให้หมดก่อน และเมื่อเรากลับมาจัดงานนนท์อีกครั้ง เราจะติดต่อคนที่ได้รับบัตรไป เพื่อเป็นการไม่ให้เสียโอกาสของลูกค้าที่ได้พยายามซื้อบัตรของงานนี้ เมื่อคืนบัตรกับทางร้านรบกวนให้ลูกค้าทิ้งอีเมล ชื่อและเบอร์โทรไว้ เราจะได้ contact ของลูกค้าทุกคนในมือ และเราจะส่งหลักฐานการใช้สิทธิ์เมื่อเรามีจัดงานคอนเสิร์ตนนท์อีกครั้ง ต่อมามีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยข้อความในไลน์ที่ทาง Mass of Event ได้แจ้งเหตุผลในการเลื่อนคอนเสิร์ตในครั้งนี้ระบุว่า เหตุผลที่ผู้จัดแจ้งมาสุด เราต้องขอบัญชีตัวเองนะจะคืนเงินค่าบัตรค่ะ วีซ่านนท์ไม่ผ่านค่ะ เหตุผลที่อิมให้มาคือไม่ make sense มาก เขาไม่เชื่อว่านนท์เป็นศิลปิน ไม่เชื่อว่านนท์จะกลับไทย ไม่เชื่อแม้กระทั่งอยู่สังกัดค่ะ Love Is ทางเราให้เอกสารไปจนไม่รู้จะให้อะไรแล้วจริงๆ ทำเต็มที่แล้ว ซึ่งทางเราจะประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ มาบอกตัวเองก่อน เพราะเราจะทยอยคืนค่าบัตรค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ